ตำรวจตระเวนชายแดน ตชด เพิ่มมาตรการเข้มงวดตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วครับ โดยมีการตั้งบังเกอร์ทุกระยะร้อยเมตร และลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ความมั่นคงที่เปราะบางในพื้นที่ สาเหตุของการเพิ่มมาตรการนี้มาจากรายงานว่ามีกลุ่มชาวกัมพูชาบางส่วนลักลอบเข้ามาใช้พื้นที่ฝั่งไทย ปลูกพืชหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างเล็กๆ ซึ่งละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม พื้นที่ดังกล่าวยังเป็นเป้าหมายของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ เช่น การลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมาย และแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ แนวชายแดนบริเวณนี้ยังมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดน โดยเฉพาะพื้นที่ที่เรียกว่าดินต่อดิน ซึ่งไม่มีแนวกั้นธรรมชาติชัดเจนเหมือนบางจุด เจ้าหน้าที่ตชดสิบสองยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยอย่างต่อเนื่อง